สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนะครับน่าจะมาแค่รอบเดียวเนาะสายลูดกับเด่นรองนะครับหลุดไปสองรอบนะครับ ช่วงนี้ก็แนวทางเดินไม่ดีนะครับพี่ๆลาวสามัคคีให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออกสามศูนย์สามหกสามเนาะใครรูดที่หกเข้าไปที่หกสามใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สามนะครับมาแค่สายรูดกับเด่นรองเนาะ สามัคคี วี ไอ พี ให้แปดกับสองผลที่ออกเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับให้แปดกับสี่ผลที่ออกหนึ่งเก้าสามศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแนวทางในช่วงนี้ ส่วนวันที่ยี่สิบห้านะครับค่ำคืนวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ สามัคคีให้ไปที่แปดกับ แปดกับสอง รูดที่ รูดที่แปดนะครับ แปดศูนย์ แปดสามแปดหก สองศูนย์สองสาม สองหก สามตัวนะครับสองแปด ศูนย์นะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลขสองกับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองหนึ่ง สองเจ็ด สองเก้า หกหนึ่งหกเจ็ด หกเก้า สามตัวหกสองเก้านะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ได้เลขสองกับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้า สามตัวนะครับสองแปดหนึ่ง นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ